สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยนัตตี้อยากไปถ่ายรูปสวยๆนะคะ ที่ราชธานีอโศกนะ ที่นี่เนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อยู่ที่อำเภอวารินชำราบนี่เองนะคะนัตตี้เคยไปแล้วหนึ่งครั้ง ตอนนั้นเนี่ยไปถ่ายรูปเฉยๆ แล้วรูปที่ถ่ายออกมาน่ะคือสวยมากยังกับแบบอยู่ในเทพนิยายเลย มันสวยงามมากเลย คือเราไปมาตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด นานมากแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเกิดโควิดมาเนี่ยเขาก็ปิดปรับปรุงปิดชั่วคราวเนื่องจากโควิดนะคะ ณ ปัจจุบันตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะตี้ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือยัง พยายามเข้าไปดูในเพจก็มีคนถามเขาเยอะมากว่าเปิดหรือยัง เปิดหรือยัง เปิดหรือยัง เขาก็ยังไม่ตอบเลยนะคะ วันนี้ก็เลยแบบ เออ เราไปดูเองเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าเขาเปิดหรือยังนะคะนัตตี้อยากไปถ่ายรูปอีกค่ะ วันนี้ก็เลยจะแต่งตัวแล้วก็ไปถ่ายรูปสวยๆที่ราชธานีอโศกกันจ้า เนี่ยนัตตี้ search หาใน Google ว่ามีบอกว่าราชธานีอโศกปิดหมู่บ้านคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า แต่ว่าข่าวนี้เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่เห็นจะอัปเดตอะไรอีกเลยนะ วันนี้ไปดูว่าจะเปิดหรือยังนะคะนัตตี้ก็ลงสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันต่อเลยนะจ๊ะ ลุควันนี้นะคะ everyday look นะ ปกติในช่วงนี้นัตตี้ไม่ลงรองพื้นเลยนะคะที่ใช้แค่คอนซีลเลอร์แค่นั้นเองนะคะ แค่ปกปิดเฉพาะจุด ระหว่างการแต่งหน้านะคะนัตตี้ขอเล่าประวัติความเป็นมาของที่นี่ก่อนนะคะ หมู่บ้านสหกรณ์บุญนิยมราชธานีอโศกนะคะ เป็นหมู่บ้านที่เกิดใหม่แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุบลนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีประวัติศาสตร์มากว่า สิบ ปี เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยสมาชิกทั้งหมดเป็นบุคคลที่แบบเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะคะ ปฏิบัติตามแนวทางของสมณโพธิรักษ์นะคะ คือถ้าใครที่เคยไปนะคะ สมาชิกที่นั่นนะคะ เขาจะแต่งกายที่แตกต่างจากทั่วไปนะคะ ก็คือเขาจะแต่งเป็นผ้าหม้อห้อม เวลาเดินก็จะแบบไม่ใส่รองเท้านะคะ แล้วก็กิริยาการพูดกันอะไรนี่เขาก็จะแบบนอบน้อม อ่อนโยน อ่อนหวาน เพราะว่าเขามีแบบว่าเป็นธรรมะนะคะ เตือนสติเขาตลอดเวลานะคะสำหรับคนที่นั่นนะคะ ถ้าใครจะไปเที่ยวที่นั่นก็สามารถไปแบบว่าไปเที่ยวไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไปเช็คอินอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในกิริยาที่สำรวมก็คือว่าไม่มีการแบบดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าไม่มีการสูบบุหรี่นะคะ ไม่มีการแบบว่าเสียงดังโวยวายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นลุคแบบว่าเบาๆ ใสๆ everyday look นะคะ หน้าสวยเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราต้องมาบำรุงผิวกายด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยนัตตี้จะไปที่ที่มันกลางแจ้งมากๆ แดด เปรี้ยงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทาครีมกันแดดที่ผิวตัวด้วยนะคะ หน้าทาแล้วตัวก็ต้องทานะจ๊ะ จะบอกว่าตัวนี้คือดีมากค่ะทุกคน Vaseline Healthy Bright Daily Sun Refreshing Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นะคะ คือนัตตี้ก็เป็นคนที่ทาครีมกันแดดตัวอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าทุกคนนี่เคยทาก็จะรู้ว่าครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีความเหนียวเหนอะหนักมากๆในตัวของเขานะคะ แต่บอกเลยว่าเซรั่มกันแดดของเขาเป็นอะไรที่บางเบามากแล้วทาแล้วแบบเย็นสบายผิวมากๆเลย เราสามารถทาเวลาที่เราจะมีกิจกรรมข้างนอกที่ต้องไปออกแดดโดนแดดจัดๆก็ได้นะคะ หรือเราจะทาเป็น everyday ทุกวันได้เลยเพราะว่าคือเขาเบามากจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลอง เนื้อของเขาจะค่อนข้างที่จะเบามาก เป็นเซรั่มแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาทาเนี่ยจะซึมเข้าผิวได้เร็วมากๆ และทาแล้วแบบจะเย็นสบายผิวมาก คือทำมาแล้วเหมาะกับแบบสภาพอากาศของประเทศไทยมากจริงๆค่ะทุกคน มันดีเว้ย แป๊บเดียวนะคะ นี่ ตอนนี้คือเย็นผิวมาก เย็นแบบยังกับเอาแขนไปแช่ตู้เย็นมานี่นะคะ ด้านนี้ทาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ซึมเข้าผิวแล้วเรียบร้อยไม่เป็นคราบด้วยนะคะ เปรียบเทียบนะจ๊ะ แนะนำให้ใช้ได้ทุกวันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่ต้องออกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ หรือว่าวันที่ไปออกกำลังกายกลางแจ้ง เราสามารถทาได้ทุกวันในชีวิตประจำวันเลยนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ซึมเข้าผิวแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่จะบอกว่าตัวที่ทาแล้วแบบเย็นสบายผิวของวาสลีนอ่ะเขาจะมีอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคน ตัวนี้ก็ว้าวมากเลย นี่จ้า ตัวนี้จะเป็นวาสลีน Healthy Bright Fresh and Bright Cooling นะคะ เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Cooling แล้วดูหน้าขวดเขาจ้าเขาเขียนว่าอะไรคะ ลบสี่องศา ตัวนี้ทาแล้วเย็นผิวมากๆ เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากเวลาที่เราทาแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเย็นสดชื่นลบสี่องศาแล้วเนี่ยเขาจะบำรุงผิวของเราให้กระจ่างใส เพราะว่าเขามีส่วนผสมของวิตามิน บี สาม ที่สูงถึง สิบ เท่าเลยนะ ก็เลยจะบำรุงผิวของเราให้กระจ่างใสนะจ๊ะ เย็นจริง นี่อยู่ในห้องแอร์ก็เย็นขึ้นไปอีกสำหรับตัว Fresh and Bright Cooling นะคะ ก็ทาได้ทั้งเช้าเย็นเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นี่มีกันแดดแล้วก็ทาตอนกลางวันนะคะ ใช้คู่กันเลยคือดีมาก บำรุงผิวกายแล้วก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เหลืออะไรจ๊ะ เหลือผม ขออนุญาตไปทำผมก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่งหน้าแต่งตัว อยากทำผมทรงเดิมที่เคยไปถ่ายตอนนั้นนะคะนัตตี้ว่ามันเข้ากับสถานที่ดี คือลอนมันจะแบบว่าฟูๆหน่อยนะคะ เป็นลอน mermaid ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปเลยกันไปเลยกันไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นัตตี้กำลังขับรถไปที่ราชธานีอโศกนะคะ คือใน map เนี่ยเขาขึ้นว่าปิดแล้วอ่ะจะลองไปดูว่ามันจะได้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยนัตตี้ต้องขออภัยทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะไปดูก่อน เดินทางไปประมาณ สิบแปด กิโล สวยแล้ว ปิด ปิดแบบ โอ้ ปิดหมู่บ้านน่ะคนปิดหมู่บ้าน ปิดขายของ ปิดน้ำตก คนนอกชุมชนห้ามเข้า ทุกคนทำยังไงดีอ่ะ ตายค่ะทุกคนค่ะ ตายค่ะวันนี้ กำลังปรึกษากับโนะอยู่ ถ้าไปสวนสัตว์ก็ไม่ทันหรอกอีก อู้ไกลมากเลย โอเค <laughs> ทางเราต้องทำการเปลี่ยนแผนนะคะ ตอนนี้นัตตี้มาที่ร้าน ชมจันทร์นี่ ดูสิสวยมากเลย ตั้งแต่เขาทำใหม่นัตตี้ยังไม่ได้มาเลยนะ มีน้ำตกด้วยทุกคน มาเปลี่ยนแผนมาที่ชมจันทร์สวยมาก สวยมากเลย เราก็ต้องเปลี่ยนแผนกันมาที่นี่ มีน้ำตกด้วยนะคะ ทำเป็นแบบเรือ ข้างในจะมีความไททานิกหรือเปล่า เรือบรรยากาศร้านสวยงามนะคะ สวยเนาะ นุ้เคยมาปะนุ้ยังไม่เคยมาเลย ตั้งแต่เขาทำใหม่ยังไม่เคยมาเลย เราได้ยินเสียงดนตรีมาจากตรงนี้วิขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะทุกคนค่ะ มีเสียงเพลงคลอเบาๆ พร้อมกับเสียงน้ำตก โอ้ยดูก็จะเห็นวิวสะพานสวยมากเลยดู ข้างล่างนะคะทุกคนเขาก็จะเป็น เป็นแบบเป็นแพให้กินอาหารได้นะอืม โกโก้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นโกโก้ปั่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชาไทยเสาวรส ว้าว <laughs> บ้าเขาต้องคนหรือเปล่า อืมอร่อยดีนะ เราได้ที่มาถ่ายรูปละ มองไปตรงนี้อ่ะก็จะเป็นน้ำตก มองไปตรงนึง ก็จะเป็นวิวของเรือเหมือนเรือนะคะ ซึ่งตอนที่เขาอ่ะสร้างเสร็จใหม่ๆเนาะ สร้างเสร็จและยังไม่เปิดเลยนะ ตอนนั้นน่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ แล้วเขาก็โดนวิกฤตคือน้ำท่วมอ่ะทุกคน น่าสงสารมากเลยที่นี่ แต่ว่าเขาก็กลับมาฟื้นตัวกลับมาได้เร็วเหมือนกันนะคะ ตอนข่าวที่น้ำท่วมอุบลแบบหนักๆอ่ะ ที่นี่อะค่ะ ท่วมหมดเลยคือรถผ่านมาไม่ได้เลย แล้วตอนนี้ก็ฟื้นกลับมาแล้วก็สวยงามมาก วันนั้น
นานแล้วประมาณ
ที่นัตตี้เคยมานะเขายังไม่สร้างนี่เลยใช่ไหม ยังไม่มีน้ำตกยังไม่มีอะไรตรงนี้เลย เราไปกินอยู่ฝั่งโน้นฝั่งข้างใน คือครัวเขาอยู่โน่นเหรอ แล้วพนักงานก็ต้องไปเอาออเดอร์อยู่ครัวแล้วก็มาเสิร์ฟตรงเนี้ย
ไม่น่าใช่ครับ
หรือเปล่า
ไกลไป
ไกลไปใช่ไหมไม่ได้เห็นเขาถือถาดอาหารไปอ่ะ คือตั้งแต่เรามาทำร้านอาหารเนี่ยเราก็แบบเห็นใจเด็กเสิร์ฟเนาะ ปกติก็เห็นใจเด็กเสิร์ฟอยู่แล้วคือเราแบบเป็นประเภทที่มันแบบไม่เรื่องมากอะไรถ้าสั่งอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เรื่องมากถ้าอะไรหมดอะไรไม่มีเราก็ไม่ไม่เรื่องมากอะไรเงี้ย <coughs> เราเป็นประเภทนี้ไปแล้ว <laughs> ยิ่งเรามาเปิดร้านอาหารเรายิ่งเกรงใจเด็กเสิร์ฟขึ้นไปอีกนะ โอเคนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่า fail fail มากวันนี้เราไปถึงที่ราชธานีอโศกคือป้ายแบบ ป้ายแบบใหญ่มาก ปิดปิดสนิทเลยนะคะเราก็เข้าใจเขาแหละเนาะมันคือเขาเป็นชุมชนที่แบบ รักความสงบมากอ่ะเออเขาก็เลยแบบว่าปิด ปิดไม่ให้ คนนอกเข้าคนในก็ห้ามออกนะคะก็เราก็รอเวลาที่สถานการณ์จะดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนแต่ว่าก็ภาวนาให้เร็วที่สุดเราจะได้กลับไปแล้วก็จะไปถ่าย vlog ให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะซึ่งเราก็ได้เปลี่ยนแผนมาที่ชมจันทร์นะคะก็สวยมากนะที่เป็นครั้งแรกที่ได้มาตั้งแต่เขาแบบทำใหม่นะคะก็ เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ fail fail หน่อยสำหรับวันนี้นะไม่เป็นไรเนาะเออบอกตัวเองบอกทุกคนด้วย ต้องถามนุกันว่าเป็นยังไงอากาศวันนี้ร้อนบ่
โอ้ร้อนมาก
เหงื่อแตก เหงื่อแตกแบบอยากเย็นสดชื่นไหม
อยาก
มานี่เย็นสดชื่น นุต้องลองตัวนี้ ลบสี่องศา <laughs> นุต้องลองตัวนี้เดี๋ยวติดทาก่อน จริงๆเราก็หยิบทาได้ระหว่างวันแหละเออเพราะว่าแบบทาแล้วมันจะสดชื่นมาก ทาแล้วมันเย็นสดชื่นมากๆจริงๆทุกคนมันเหมาะสำหรับแบบเอามาแบบทาทาระหว่างวันก็ได้
จะลบสี่ได้ยังไง
ลบสี่องศา ปึ๊บ อ่า ทาเลย หอม หอมมากด้วย
เออ
มันจะเย็น มันจะเย็นเย็น มันจะเย็นเย็น เออ ทาไปให้มันหมด นี่ข้างถนน เย็นนะ
เออเริ่มเย็นละ
ใช่ไหม แป๊บหนึ่งอ่ะ
เออ
แป๊บหนึ่งมันจะเย็น แล้วยิ่งหนูแบบ
นี่เป็นคนขี้ร้อนอ่ะ
ไปโดนลม ไปโดนลม โดนแบบ โดนแอร์ มันยิ่งแบบ เออ หิมะเกาะ
แต่ไม่ได้ ผมผ้าห่มในรถ
<laughs>
นี่มันเย็นจริงๆนะ
เย็น มันเย็น
มันเริ่มเย็นอ่ะตอนแรกก็
เออ
ก็รู้สึกแบบ เหมือนนะเหมือนแบบมีมีมีพัดลมแบบมามานี้นิดนึงแล้วก็เริ่มเริ่มเย็น
เออ มันจะเริ่มเย็น แต่ว่ามาแต่ว่า
สักพักจะเริ่มหนาว
ไม่ใช่เย็นแบบแสบผิวเนาะ เย็นสบายเนาะ
ไม่ไม่ ใช่
เย็นสบาย
เหมาะมากสำหรับอากาศแบบนี้บอกจริง
เออ นี่พกตลอดนั่นอยู่ในถุงนั่น
อ๋อแบบเดียวกัน
ใช่
อันนี้ทาหน้าได้ไหม
ทาเลย ทา ทาตัว ทาตัว ลองทาดู ให้ทาเลย ปกติกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบอ่ะ มันจะเหนอะมาก หนูก็รู้
เหนอะดิเหนียว
เออ
เวลาแบบทาไปแล้วมันเกิด
อันเนี้ยมันจะเย็นด้วย
มันเออ มันซึมเร็วอยู่นะ
อืม ซึม
ซึม
หน้าซึม <laughs> ง่วงมากกว่า ตั้งไว้ในห้องน้ำใช้ด้วยกัน
ทาก่อนนอนแบบ
อืม
สบายเลย
<laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปนะคะ ก็มันก็จะเฟลๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวตี้จะขับรถกลับบ้านแล้วก็รีบเข้าร้านนะคะ วันนี้ก็ต้องไปเฝ้าร้านอาหารต่อไปเป็นเด็กเสิร์ฟ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ ทุกๆคนค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าอยากให้นัตตี้ไปเที่ยวที่ไหนที่อยู่แบบละแวกแบบแถวๆนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องขึ้นเครื่องบินไปไม่ต้องเดินทางไปเยอะอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะเผื่อนัตตี้มีเวลาว่างตี้ก็จะไปนะคะเพราะว่าช่วงนี้แบบว่าไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ก็อยากถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างนี้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีจ้า